โอเคครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้นะ ทุกคนวันนี้มี Discord ครับทุกคนไม่รู้ว่า Discord ผมเป็นไรนะครับทุกคนดู sorry you have been แบบ บล็อกอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนโอ้โหมีแต่ปัญหานะครับผมทุกคน โอเค นี่ครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพิมพ์ว่า Discord ให้ดูนะ นี่ครับทุกคนผมจะกดดาวน์โหลดให้ดูนะ นี่ครับทุกคนไม่รู้ว่ามันเป็นไรนะครับทุกคน อยู่เฉยๆก็เป็นนะผม โอเค ไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับทุกคนนะ ใครเป็นบ้างนะผมคอมเมนต์มาได้นะผมทุกคนคอมเมนต์มาบอกผมได้นะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับทุกคนนะ Discord มีปัญหาอีกแล้วครับผมในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับทุกคนนะ โอเค โอ้โห ทุกคนดูดูดู ไม่รู้ว่าเป็นไรนะครับ ทุกคนไม่รู้ไม่รู้ว่า Discord ผมเป็นไรนะ โอ้โหทุกคน Discord ไม่รู้ว่าเป็นไร น่าจะแก้ให้หมดนะ น่าจะแก้หมดนะครับ ทุกคนนะ น่าน่าจะแก้นะ เจ้าของ Discord น่าจะแก้ให้นะครับผมทุกคน น่าจะไม่เป็นไรนะครับผมทุกคน อย่าเพิ่งตกใจกันนะครับผมทุกคน โอเค ผมตกผมก็ตกใจนะ แต่ว่าไม่ให้ตกใจนะเมื่อกี้นะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นไรนะ <laughs> ตกใจไปหมดเลยครับทุกคน โอเค โคตรตกใจเลย